เลิกพูดแต่ที่ไปทำเนี่ย หนึ่งด้วยความรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เราทำอะไรให้กับส่วนรวมได้เราทำสอง มีลูกศิษย์ผมหลายคนมาพูด อาจารย์ไปหน่อยเถอะ ผมอยากเห็นว่าอาจารย์รามคำแหงเนี่ยออกไปทำอะไรให้กับสังคมบ้าง ขอโทษนะ ไม่ใช่อะไรๆก็อาจารย์จุฬาอาจารย์ธรรมศาสตร์ ขอโทษนะท่านทั้งหลายอาจจะเกี่ยวข้องอะไร จุฬาธรรมศาสตร์เออผมผมไม่ได้ไป ว่ากล่าวอะไรจริงๆลูกผมมันก็จบจุฬาสองคนเออผมนั้นผมไม่ไม่นั่นได้ไง นะ เอาผมก็ไปเพื่อหนึ่งให้เขารู้ว่าอาจารย์รามคำแหงเนี่ยได้ทำอะไรให้สังคมบ้าง สอง เวลาผมไปปรากฏตัวเขาก็ต้องเอ่ยว่าเป็นอาจารย์รามคำแหง เมื่อเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย สมาคม ช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย เขาจัดมอบรางวัลช่างภาพหนังสือพิมพ์และช่างภาพโทรทัศน์ดีเด่น เขาก็มาเชิญผมไปมอบรางวัล ด้วยเหตุผลที่ว่า อาจารย์ไปมอบให้หน่อย เขาจะได้ประกาศว่าอาจารย์อยู่รามคำแหง ผมไปด้วยเหตุผลที่มันว่าประการหลังเนี่ย ผมก็ไป แล้ววันนั้น ช่องเจ็ดสีมันถ่ายทอดสด ลูกศิษย์ผม บางบางคู่สามีดูบางคู่ภรรยาดู สามีก็ไปบอกภรรยาภรรยาก็บอกสามีว่าเอ้ยอาจารย์ประทีปขึ้นมามอบรางวัล เอาเล่าให้ฟังตรงนี้เพื่อที่บอกว่า วันนั้นน่ะประธานรอบมอบรางวัลน่ะคือนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ที่เธอว่าเป็นคุณเฉลิมมันไม่ใช่คุณยงยุทธ วิชัยดิษฐ์ นั่นนะ ไม่ให้ผมเล่าให้ฟังเพื่อบอกว่า เราเราเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย อะไรที่ มันไม่ ไม่น่าเกลียดเราไปทำให้ บางอย่างผมไม่ยอมทำ เช่น ไปเป็นกรรมการประกวดนางงามอะไรเงี้ย โอ้มีบางคนบอกโอ้อาจารย์ให้ผมไปหน่อยไม่เขาเชิญเขาเชิญผมเขาไม่ได้เชิญคุณ แต่ผมไม่ไป เพราะว่า ผมเป็นคนไม่ ไม่ไม่ ไม่อยากให้ลูกศิษย์ ไปทำกิจกรรมแบบอย่างนี้ มีบางคนบอก ลูกสาวอาจารย์ไปประกวดว่าไงผมบอกแล้วผมห้ามได้ผมก็ห้าม แล้วลูกศิษย์นะ ผมยิ่งห้ามใหญ่เลยผมบอกไม่ควร แต่ลูกศิษย์ผมหลายคนมันก็ไปประกวดนะ แล้วหลายคนก็ได้ เอ้าเดี๋ยวคุณจะว่างั้นงี้ เอ้าลูกศิษย์ผมเนี่ยระดับมิสไทยแลนด์
นี่ไง ศรีรัตน์ศรีอ่ะ ใครเนี่ยศรีรัตน์ศรีอ่ะ นางงามมารู้จัก บ้านอยู่หลัง บ้านเขา
นักศึกษาคณะนิติศาสตร์คว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์ อ่ะ แล้วถามว่าแล้วผมไม่เห็นด้วยผมว่าลงทำไม อาจารย์ ในแวดวงผู้คนเนี่ยมันก็มีต่างๆนานา ถ้าเรา เราชอบอะไร เราจะไปเกณฑ์ให้คนอื่นเขาชอบเหมือนเราหมดได้ไง เนาะหรือเราไม่ชอบอะไรเราจะไปเกณฑ์คนอื่นได้ไง คุณดูที่นี่ใคร <laughs> เอ้าแล้วพูดกันถึงที่สุดคุณต้องรู้ว่าบรรณาธิการหนังสือเนี่ยชื่ออะไร นี่เห็นไหม เอ้าก็ต้องบอกว่า ไปทำ อาจารย์ก็เหมือนกัน อาจารย์เป็นลูกศิษย์รามคำแหงแล้ว สิ่งดีๆที่อาจารย์ทำเนี่ยมันก็ สะท้อนกลับมา เนาะ มีคนบอกว่า ผมมาปฐมนิเทศหรือไง ไม่หรอกอีตอนปฐมนิเทศนะผมไม่ว่าง ไม่งั้นเราได้เจอกันแต่แต่ตอนนั้นแล้วล่ะเนาะ แต่ว่า โอเค ผมให้สิ่งเหล่านี้ อาจารย์ครับ อาจารย์จะทราบหรือไม่ ไม่ทราบว่า เวลาที่เราเอ่ยเอ่ยถึงหรือเขียนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เราจะเขียนดังเนี้ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องไปใส่ไปยานน้อย ที่ข้างหลังคำนี้อีก ผมถามคนที่ใส่ไปยานน้อยนั้นว่าละอะไรไว้ เขาบอกละคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ผมบอกใครบอก เขาบอกไม่รู้ เอ้าอาจารย์ เรื่องเรื่องอย่างนี้มันเป็นมันเป็นทางการมันเป็นแบบเป็นแผนอย่างน้อยที่สุดมาบอกผมว่า ราชเลขาธิการ หรือสำนักราชเลขาธิการบอก หรือจะบอกว่าสำนักพระราชวัง บอก หรือเลขาธิการสำนักพระราชวังบอก โอเคเราก็จะเชื่อ แต่ตรงกันข้าม ทั้งสองสำนักเนี่ยผมเอ่ยสองสำนักนี้เพราะอะไรสำนักราชเลขาธิการเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเลขานุการของพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ เอาใครไม่ทราบทราบไว้ เป็นเลขานุการทางด้านหนังสือ เวลาใครจะมีหนังสือกราบบังคมทูลอะไรนี่ต้องผ่านทางสำนักราชเลขาธิการ สำนักพระราชวังก็ทำหน้าที่เลขานุการเหมือนกันแต่ว่าทำหน้าที่ทางด้านที่ประทับ เช่นพระตำหนัก พระราชวังหรือแม้กระทั่งที่ประทับเวลาเสด็จพระดำเนินเนี่ย สำนักพระราชวังก็จะเป็นมาเป็นคนจัด เอาอย่างเออ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมเอออยู่กับงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมาเนี่ย ก็รู้ว่าเวลากราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระดำเนินเนี่ยต้องต้องไปที่สำนักราชเลขา แล้วก็เวลาเสด็จพระดำเนินมาเนี่ยสำนักราชเลขาก็จะดูแลเรื่อง พระราโชวาทเรื่องอะไรแต่สำนักพระราชวังจะดูแลเรื่อง พระแท่นที่ประทับก็จะจัดคนเข้ามาเลยคนอื่นมาทำก็ไม่ได้ อืม กรมการศาสนาก็จะมานิมนต์ เอ่อพระเถระผู้ใหญ่ ดูไงดูจากตาลปัตร เอาตอนที่เราขึ้นไปรับพระทานปริญญาบัตรนั้นน่ะ พระสงฆ์จะสวดชยันโตให้ แล้วสวดตลอดตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายมีคนมาบอกผมว่าทำไมไม่ให้พระลิปซิง ผมได้ยินผมก็หัวเราะแล้วผมก็บอกเจ้าหน้าที่ที่ไปนิมนต์พระบอกว่าเฮ้ยลองลองลองนมัสการถามท่านดิ ท่านบอกไม่ได้ ท่านสวดเองแล้วท่านสวดได้ ทำไมท่านจะสวดไม่ได้สมเด็จพระเทพรัตน์ยังไม่ทรงหยุดอะไรเลย พระราชทานตลอดเวลาเมื่อท่านสวด แต่ท่านมีหลายชุดหน่อย เวลาที่ ใกล้เวลาฉันเนี่ยมันก็ต้องให้ท่านฉัน <laughs> ฉันเพลนะฉันเพล เนาะ กรมการศาสนาก็มา กรมราชองครักษ์ก็มาจัดเรื่องถวายอารักขา กรมประชาสัมพันธ์ก็มาเชิญ เออไม่ไม่ไอ้ข่าวนั่นไม่เท่าไหร่ข่าวนั่นเราต้องเออ เออ อะไรฝ่ายข่าวของแต่สถานีมากรมประชาสัมพันธ์มาเชิญไมโครโฟนถวายตอนพระราชทานพระราชวังแล้วก็เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี ผมบอกว่าเฮ้ยเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย เจ้าหน้าที่โสตของเราก็มี เราก็เปิดได้ บอกไม่ต้องมามันไม่ยอม เพราะเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำ อาจารย์ พูดอย่างนี้ไว้เนี่ยเพื่อบอกอาจารย์นะ อาจารย์อาจจะทำอะไรได้เองหมดทุกอย่าง แต่ว่าอะไรที่เป็นหน้าที่ของคนอื่นให้เขาทำบ้าง ให้เขาทำบ้างอย่าไป ลุกล้ำกำเกินเขา เพราะฉะนั้นงานพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยจะเป็นงานที่เราชุมนุมผู้คนจากนู่นจากนี่อะไรแล้วผมอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมก็รู้จัก เจ้ากรมราชองครักษ์ อ่ารู้จัก เอ่อกรมการศาสนารู้จักเอ่อกรมประชาสัมพันธ์มีอยู่ปีหนึ่งมันลืมเปิดเพลงสรรเสริญ ผมบอกอธิการ ส่งหนังสือถึงอธิบดีเดี๋ยวผมร่างให้ เรียนให้ทราบ ว่างี้ได้ไง ลืมเปิดเพลง ไอ้บ้าเอ้ย ผมผมมา ในใจ แต่ว่า ไม่เสียหาย เพราะว่าผมซ้อมบัณฑิตผมไว้แล้ว ตอนที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีผมบอกมันไม่เปิดเนี่ยไม่เป็นไรร้องสด แล้ววันนั้นมันก็ร้องกันสดๆแล้วร้องเพราะกว่ามีเพลงอีกว้าว นะ นั่นขอโทษนะเวลาที่ผมซ้อมรับปริญญาเนี่ย ผมเผื่อไว้หมด เผื่อไว้หมด ร้องร้องเพลงสรรเสริญเมื่อไหร่ เมื่อท่านพระราชทานพระราโชวาทจบ แล้วไม่ร้องไม่ร้องท่านเสด็จลง ท่านจะอยู่ทำไมอ่ะ เอาจริงมา ท่านทรงยืนอยู่อะ แล้วตามคิวอะตามกำหนดการที่กราบบังคมทูลไปจะเป็นอย่างเนี้ยจบพระราโชวาทบัณฑิต ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจบเพลงสรรเสริญพระบารมีเสด็จลง เพราะนั้น <laughs> ผมเนี่ยก็เกรๆไปที่เจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ที่เปิดเพลงผมอย่าลืมนะ เดี๋ยวอธิบดีเดือดร้อน <laughs> ขอโทษอธิบดี คนนี้ไม่รู้เป็นไงนะแต่คนก่อนเนี่ยลูกศิษย์รามคำแหง ใครมาจาก โอ้ไม่มีเนาะ เป็นที่อื่น สาขาอื่นก็จะถามว่าใครมาจากกรมประชาสัมพันธ์ อธิบดีชื่ออะไรอะไรเงี้ยนะ ไล่เรียงไป อาจารย์ ไม่มีไปยานน้อย เพราะว่า ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้เนี่ยเราไม่ต้อง ใส่พระนาม นั้นจำไว้ บาง บางองค์กร นอกจากใส่พระนามแล้วยังเติมคำว่ามหาราชเข้าไปอีก ซึ่ง เออ ไม่รู้นะผมอ้างผู้ใหญ่ที่สำนักราชเลขาที่สำนักพระราชวัง ว่า พระเจ้าอยู่หัวไม่โปรด โอ้ผมได้ยินแล้วผมขนลุก ยกมือท่วมหัวพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไม่ทรงอยากได้ อะไรจากใคร ไม่ทรง คิดว่าจะต้องมา สรรเสริญเยินยอพระองค์ท่าน ผมถามว่าทำไมอ่ะ ท่านรับสั่งว่าเอาไว้ให้กับคนที่เขาไม่อยู่แล้ว อ่ะ อ้าว เพราะฉะนั้น โอเคความจงรักภักดีเนาะเราก็ห้ามไม่ได้อะไรไม่ได้แต่ว่าอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันเหมาะมันควร นะผมจึงยืนยัน ผมไปสอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คนที่ทำงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด เขาก็มาหาผมบอกว่า โอ้ตกลงไม่มีแน่นะครับอาจารย์ผมถามทำไม บอกที่สำนักงานจังหวัดนะก็พิมพ์มีมั่งไม่มีบ้าง แล้วผมถามว่าแล้วท่านทำไง ผมก็ปล่อยมันไปเพราะผมไม่รู้บอกเออถ้าเธอไปเจอใบยันน้อยเมื่อไหร่เนี่ยเธอเอาออก เพราะว่า เมื่อเรียกขานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยใช้คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย จบ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนักศึกษา คำเรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย